大家好，我叫บันธิดา 代表团体ฮานามิ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบันธิดา ตัวแทนจากกลุ่มฮานามิค่ะ
วันนี้พวกเราจะมา present เรื่องการวางแผนการตลาดดิจิทัลและการใช้สื่อสังคมออนไลน์ค่ะ บทสรุปผู้บริหาร วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างยอดขายให้ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ สอง เพื่อกระจายสินค้าให้คนจีนและคนทั่วโลกได้รู้จักมากขึ้น สาม เพื่อพัฒนาองค์กรในการนำสินค้าส่งออกต่างประเทศ ถ้าจะพูดถึงต้นฉบับยาดมของไทยที่เรียกว่าใช้ทั้งดมทั้งทาในหลอดเดียวกัน คงหนีไม่พ้นโป๊ยเซียน ยาดม ทู อิน วัน แบรนด์แรกของประเทศไทย ที่เกิดจากการนำยาดมและยาหม่องน้ำมาผสมรวมกันไว้ในขวดเดียวกัน และด้วยแพคเกจจิ้งที่ออกแบบมาสุดเก๋ ข้างบนเป็นยาดม ข้างล่างเป็นยาหม่องน้ำ ทำให้สะดวกต่อการพกพา แถมยังมีให้เลือกหลากสีสันอีกด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นยาดมเจ้าไหนเนี่ยเขาทำกันนะ ทำให้ชื่อเสียงของโป๊ยเซียนเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักและเลื่องลือของผู้บริโภคนั่นเองค่ะ ปีที่ผ่านมาพบว่ายาดมโป๊ยเซียนถือเป็นหนึ่งในของฝากยอดนิยมของไทยที่มีการซื้อติดมือกลับไปทุกครั้งโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ รวมไปถึงตัวแทนนำเข้าจำหน่ายในเมืองจีนและประเทศอื่นๆที่มีคนจีนเข้าไปอาศัยอยู่เยอะ อาทิเช่น ประเทศกาน่า และตลาดแอฟริกา แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยไม่สามารถเข้ามาสู่ประเทศไทยได้ค่ะ แต่ในเมื่อเราได้สังเกตเห็นการส่งออกสินค้าไทยไปยังประเทศจีน ที่ชาวจีนนิยมสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ ซึ่งเป็นยาดมตราโป๊ยเซียนเนี่ยมีค่าตัวเลขสั่งสูงสุดในกลุ่มสินค้ายาดมด้วยกัน จึงเป็นสินค้าที่เราสนใจที่จะสร้างรายได้ให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ทางบริษัทจึงจัดแผนธุรกิจขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระจายสินค้าให้ลูกค้าสนใจและรู้จักมากขึ้น เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงจุดประสงค์ที่จะสื่อให้รู้ และสื่อให้คนที่ไม่เคยรู้จักยาดมตราโป๊ยเซียนได้รู้จักเพิ่มขึ้น โดยเราจะทุ่มทุนจ้างลิซ่าแบล็คพิงค์ไอดอลที่ชาวจีนชื่นชอบมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ของเราค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับแบรนด์ ให้สามารถจำหน่ายได้ในราคาที่สูงขึ้น และยังเป็นการขยายกลุ่มลูกค้าที่ไม่เคยรู้จักสินค้าของเราด้วยค่ะ กำหนดกลยุทธ์การตลาดดิจิทัล ปัจจัยภายใน หนึ่ง สามารถซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปค่ะ สอง ตัวสินค้าพกพาสะดวก สาม สินค้ามีความน่าเชื่อถือ สี่ สินค้ามีราคาที่ไม่แพงมาก ห้า สินค้ามีความทันสมัยทั้งสีสัน กลิ่น และแพคเกจจิ้งค่ะ ปัจจัยภายนอก หนึ่ง จากปัจจุบันที่เกิดโรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ยอดขายของนักท่องเที่ยวเนี่ยลดน้อยลงค่ะ สอง เป็นสินค้าที่นักท่องเที่ยวชอบและให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ การวิเคราะห์ สวอต S หรือจุดเด่น ก็คือ หนึ่ง ราคาไม่แพง สอง two in one ในหลอดเดียวเลยค่ะ สาม กลิ่นหอมโดดเด่น สี่ แพคเกจจิ้งสีสันสวยงาม ห้า มีความนิยมสูงในไทยและจีน W หรือจุดด้อย หนึ่ง ไม่ใช่สินค้าที่จะนิยมในทุกประเทศค่ะ สอง ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในประเทศอื่นๆ สาม กลิ่นเนี่ยยังไม่มีให้เลือกมากพอค่ะ โอ หรือโอกาส หนึ่ง ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน สอง เก็บเป็นยาสามัญประจำบ้านได้ สาม อายุการใช้งานนาน สี่ เก็บได้ทั้งในที่ร่มและก็ที่ที่ร้อนด้วยค่ะ T หรืออุปสรรค หนึ่ง ลูกค้าเป้าหมายบางกลุ่มยังไม่ค่อยกล้าเปิดใจทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ สอง งบประมาณในการโฆษณาสูง สาม รายจ่ายเนี่ยอาจจะมากกว่ารายรับค่ะ การวิเคราะห์ เอส ที พี S หรือ Segmentation นะคะ เราจะแบ่งเป็น สี่ กลุ่มใหญ่ๆ นั่นก็คือ อายุ เงินเดือน ความถี่ในการใช้สินค้า และการใช้สื่อออนไลน์ ซึ่งเป็นไปตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ T หรือ Targeting นะคะ จากที่เมื่อกี้เราแบ่งไปเป็น สี่ หัวข้อใหญ่ๆ โดยที่ในหัวข้อใหญ่เนี่ยก็จะมีเป็นข้อย่อยไปอีก สี่ ข้อนะคะ ตอนนี้เราก็จะจำแนกออกมาเป็นข้อย่อยเล็กๆค่ะ หนึ่ง อายุเนี่ยลูกค้าของเรานะคะ ก็จะอยู่ในช่วงอายุที่ตั้งแต่ สิบหก ปีถึง สามสิบห้า ปีค่ะ เงินเดือน ลูกค้าของเราเนี่ยจะมีเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่ง บาทขึ้นไปค่ะ ความถี่ในการใช้สินค้าก็คือใช้วันเว้นวันไปจนถึงใช้ทุกวันเลยค่ะ และการใช้สื่อออนไลน์นะคะ ก็คือใช้ตั้งแต่ เจ็ด ชั่วโมงขึ้นไปจนถึงใช้ทั้งวันเลยค่ะ P หรือ Positioning ตัว P นะคะ ก็คือเราจะแบ่งเป็น สอง แบรนด์ค่ะ นั่นก็คือเปรียบเทียบระหว่างโป๊ยเซียนกับเปปเปอร์มินต์นะคะ โดยตัวเปปเปอร์มินต์เนี่ยจะมีราคาที่ต่ำกว่า แล้วก็มีความนิยมที่ต่ำกว่า ส่วนตัวโป๊ยเซียนเนี่ยได้รับความนิยมที่สูงกว่า แต่ก็ตามมาด้วยราคาที่สูงกว่าค่ะ การสร้างสรรค์งานโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ จ้างลิซ่าแบล็คพิงค์มาลงโฆษณาในแอปพลิเคชันยอดฮิตของจีน เช่น เถาเป่า ซินเว่ยป๋อ และ เค โอ แอล เพื่อเชิญชวนให้ชาวจีนเนี่ยมาใช้สินค้ารุ่น Limited ของเรา และแนะนำวิธีการสั่งจองสินค้าผ่านเว็บไซต์ออนไลน์ ทำสื่อสินค้าโฆษณา ลงโปสเตอร์ ติดแผ่นป้ายโฆษณาตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ติดสื่อโฆษณาผ่านรถตุ๊กๆ ทำแผ่นพับแจกตามห้างและสถานที่ท่องเที่ยวที่มักจะมีชาวต่างชาติไป เช่น สยามพารากอน เซ็นทรัลเวิลด์ หรือตลาดนัดจตุจักร เป็นต้นค่ะ สื่อโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ ทำสื่อโฆษณาแผ่นป้าย เอ ดี ลง Instagram YouTube จัดคอนเทนต์และโปรโมทลงผ่านทุกช่องทางของสื่อออนไลน์ เช่น Youku เถาเป่า Facebook และ TikTok ค่ะ แผนการใช้สื่อโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ หนึ่ง เช่าป้ายจากบริษัท แพลน บี เป็นสื่อลงโฆษณาตามสถานีรถไฟฟ้าและสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนานหนึ่งเดือน สอง ทำป้าย เอ ดี ลงโฆษณา สาม สื่อโฆษณา เอ ดี ลง YouTube หนึ่งนาที ซึ่งรายละเอียดต่างๆของรายการการเช่าแผ่นป้ายแพลน บี ป้าย เอ ดี และสื่อ เอ ดี YouTube เป็นไปตามตารางนี้เลยค่ะ การส่งเสริมการขาย เป้าหมายของการส่งเสริมการขายคือ เพื่อกระตุ้นยอดขายของสินค้า ทำให้สินค้าเป็นที่นิยมของกลุ่มชาวต่างชาติมากขึ้น ไปถึงการบอกต่อแบบปากต่อปาก จนกระทั่งนำไปเป็นของฝากให้เพื่อนหรือครอบครัว โดยมีแผนการส่งเสริมการขายดังนี้ค่ะ หนึ่ง การนำศิลปินที่หลงใหลในตัวสินค้าของเราอยู่แล้วนะคะ ใช้เป็นประจำด้วย ทำให้เป็นที่รู้จักของกลุ่มแฟนคลับที่ติดตามและชื่นชอบในตัวของศิลปินค่ะ พร้อมทั้งสร้างสื่อและโฆษณามาแชร์ลงบนเว็บไซต์ Youku สอง การจัดแสดงสินค้าตัวอย่างตามห้างต่างๆ สาม การให้ของแถมพรีเมียมสำหรับลูกค้าที่สั่งจองก่อนภายใน หนึ่งหมื่น คนแรกนะคะ ซึ่งของพรีเมียมที่พูดถึงเนี่ยก็จะเป็นลายเซ็นของลิซ่าอยู่บนหลอดยาดมนั่นเองค่ะ กิจกรรมและแผนการส่งเสริมการขาย หนึ่ง เช่าป้ายจากบริษัท แพลน บี เป็นสื่อโฆษณานานหนึ่งเดือน สอง ทำป้าย เอ ดี ลงโฆษณาในเถาเป่า สาม สื่อโฆษณา เอ ดี ลงบน YouTube และ Youku หนึ่งนาที ซึ่งรายละเอียดเนี่ยจะเป็นไปตามตารางด้านนี้เลยค่ะ การขายโดยใช้พนักงานขาย กลุ่มเป้าหมายจะเป็นกลุ่มร้านสะดวกซื้อต่างๆเพิ่มเข้ามาด้วย โดยมีแผนการขายดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้พนักงานไลฟ์สดผ่านเพจ เถาเป่า ซินเว่ยป๋อ TikTok โดยมีการใช้สินค้าจริงขณะไลฟ์ รวมถึงการแจ้งสรรพคุณ ราคา โปรโมชั่น ให้ลูกค้าได้รับทราบ เช่น ยาดมโป๊ยเซียน สรรพคุณแก้วิงเวียนศีรษะ อาการหน้ามืด คล้ายจะเป็นลม มีกลิ่นหอมสดชื่น หากสั่งจอง หนึ่งหมื่น คนแรก จะได้รับลายเซ็นลิซ่าแบล็คพิงค์เป็นที่ระลึกนั่นเองค่ะ สอง ให้พนักงานลงพื้นที่ไปเสนอขายกับร้านสะดวกซื้อต่างๆ เช่น ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น โดยการเสนอการโปรโมทการจองสินค้าที่ร้านค้าเพื่อกระตุ้นยอดขายและเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ จะเป็นไปดังตารางตามนี้เลยค่ะ การประเมิน กราฟแท่งเปรียบเทียบยอดขายระหว่างปี จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างปี สองพันยี่สิบ และปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งกราฟแท่งเนี้ยในปี สองพันยี่สิบ ก็คือจะยังไม่มีลิซ่า แบล็คพิงค์มาเป็นพรีเซนเตอร์ ส่วนปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีลิซ่า แบล็คพิงค์มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้ว ซึ่งจะเห็นได้ว่ายอดขายเทียบปีเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงเดือนพฤศจิกายน เนื่องจากเป็นช่วงที่ใกล้จะมีคอนเสิร์ตนั่นเองค่ะ ทำให้ผู้คนเนี่ยแห่กันไปซื้อมาเป็นจำนวนมากเลยค่ะ การประเมินชื่อเสียงในตัวสินค้า ในอดีตยาดมโป๊ยเซียนเนี่ยมีชื่อเสียงมากอยู่ในประเทศจีนอยู่แล้วนะคะ แต่เป็นที่รู้จักในกลุ่มผู้สูงอายุที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยเท่านั้นเอง แต่เมื่อมีลิซ่าแบล็คพิงค์เข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ทำให้ยาดมโป๊ยเซียนเนี่ยสามารถขยายฐานลูกค้าจากกลุ่มผู้สูงอายุเพียงอย่างเดียว เพิ่มเป็นกลุ่มวัยรุ่นได้อีกด้วยค่ะ เนื่องจากมีแรงดึงดูดจากพรีเซนเตอร์ที่เป็นที่นิยม จึงทำให้ยาดมโป๊ยเซียนเนี่ยยิ่งเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
发现鼻通白吸入剂用于吸入和应用在同一圈中。
谢谢收听บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ。